เอืออรีแกมใสเป็นมีสักผูกผูกทานเขบเมืองเขกบ้านมาจากไปไกลทานไปขอให้มาเวทานไปขอใ,ให้มาเวหมดซืนเ,เขตเทชรเร่งบอกแก้วบ้าน แล้วเมื่อนี้เป็นเที่ยวปฐมฤกษ์เป็นเที่ยวทริปที่ว่าเฮาได้ทดลองลงสนามบินอโบอกี้ก็มีความคุ้นชิดดีใจแล้วก็ตื่นเต้นหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเป็นเดินบิน,น,น,นใหม่ที่เพิ่นหากเเาห่อเทแล้วโดยรวมมาตรฐานก็คือว่าทางรันวีก็มีความกว้างและความยาวดีเนาะยิ่งเป็ว่ายังมีหลายอย่างที่ว่าบ่ทันสําเร็จแต่ก็คือว,ว่า เอาสามารถน้ำไส้ได้หรืปลอดภัยเนาะแต่ก็เชื่อมั่นว่าเพื่อให้มันลุสำเร็จและก็น้ำไส้ได้อย่างสมบูรณ์ครับไปไว้นี่ยโดยรวมกันเมื่อนี้เราได้เห็นทำการทดลอง3เที่ยวในการขึ้นลงแล้วกับทดสอบอีเวนต์เจนซี่ต่างๆก็ถือว่าท่านไปด้วยดีเนาะก็ถือว่าดันเวรนนี้มีความปลอดภัยพอสมควรใช่ละวแต่ว่าอย่งี้ว่าต่อไปเราจะได้น้ำไส้เป็นประจำแล้วกับพยายามมาประจำกับการที่เราป็นไปได้กับครงอน้า เดินโบกแก้วก็สามารถนำไส้ได้เขาหรับประกาศลาพีความปลอดภัยร้อยสลายแน่นอนอย่นี้ได้ขอบใจแล้ว ท,ท้งทรปิทที่ว่ามาเห็นเดินบินสากุลแข่งโบกแก้วเนาะที่กับบางสางขึ้นใหม่นี้เนาะข้บบาพเจ้าก็มีความมุ่งสื่อว่าโอ้ภาคภูมิใจหลายที่ได้มาเห็นอีกสนามบินแห่งหนึ่งของโซบุวาลาฮานี่เนาะที่ว่าล้ำสร้างขึ้นให้เป็นสนามบินสากุลที่ปิปโอกาสให้ใส่ขับบินตามประเทศได้มาลงได้มาท่องเที่ยวแข่งโบกแก้วก็เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งเนาะที่ว่าโด่งดังใน,นที่ท่องเที่ยวทางด้านธรรมชาติและการบริการทางด้านต่างๆนั่นเนาะ แต่ขนาดนี้ยังโบบทันสร้างสำเร็จร้อยเปอซนาะแต่แต่หากว่าในอนาคตหากมีความสำเร็จร้อเอาจจะมีความสวยงามและสะดวกสบายหลายขึ้นกว่านี้เนาะขอบใจ เชิญต้านลองฟังเสียงเพลงน้องใหม่ส่งเสียงหับใจเตนเพลงตึงหลายคือกำลังใจช่วยเสียกันท้องทำนองกับเมืองโบแกวผาดเหนือเชินต้านไปขี่อเอแวของเฮียก่อนมีก็มี่อนอิวทับน้ำตาบ่าเชื่อลองมาขี่เฮียไป คนพ่อคนกอยใจจินอาบลงลอยลำเรียงคนส่งนำ ng, งของโคตรโงไหนเที่ยวเป็นฟองผู้เขือนนันน้องฟังเสียงมวนลั่นหินขาใหญ่น้อยพองก็อขาวพองกอดำพองก็อ,งกอยู่ในวังพองก็อยู่แถมนั้นดอนสายดอนไทยใหญ่พ่วงบ่เอเต้ากันมีถพืนตา